สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาผสมปุ๋ยนะครับ หว่านรอบที่สามนะครับ ก็อธิบายอย่างนี้นะครับว่าปุ๋ย สี่ลูกหว่านพื้นที่สิบสี่ไร่ แล้วถ้ามี พื้นที่ไม่ถึงสิบสี่ไร่นะครับ เราจะผสมปุ๋ยแบบไหนนะครับ เอาอธิบายอย่างนี้ สมมุติว่าเรามีพื้นที่อยู่แค่ห้าไร่นะครับ ห้าไร่คุณก็ซื้อปุ๋ย มาสี่กระสอบนะครับ โดยใช้ปุ๋ยยูเรียหนึ่ง สิบห้า ห้า ยี่สิบ หนึ่ง สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สิบห้า ห้า ยี่สิบ อีกหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็เอามาผสมนะครับ โดยการตักยังไงก็ได้นะครับ ให้มันผสมเข้ากันให้หมดนะครับ จะผสมยังไงก็ได้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ผสมเสร็จปุ๊บ คุณก็จะได้ปุ๋ยทั้งหมดอยู่ประมาณสี่กระสอบหรือห้ากระสอบนะครับ ก็เอา ไปหว่านนะครับ พื้นที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ไปเนี่ยนะครับ ยันถึงห้าไร่เนี่ย คุณก็แบ่งใส่ยังไงก็ได้ให้มันหว่านได้ไร่ละสิบห้ากิโลนะครับ และก็แบ่งใส่ ให้ได้จำนวนพื้นที่ของท่านก็คือไร่ละหนึ่งลูก หรือว่าจะใส่ไร่ละสี่สิบห้ากิโลก็แล้วแต่ นะครับ ส่วนบางคนมีคำถามว่าการผสมปุ๋ยเนี่ยยูเรียเนี่ยมันมีน้ำหนักห้าสิบโล แต่ยูเรียมันฟูกว่า ได้จำนวนปุ๋ยที่เยอะกว่า คุณก็ตักยูเรียให้มันเยอะขึ้น ตักสูตรให้มันน้อยลง เพราะสูตรอะมันหนัก ได้ปริมาณปุ๋ยน้อยแต่น้ำหนักมันเท่ากัน ใช่ไหมล่ะ คุณก็ ตักสูตรให้น้อยลง ตักยูเรียให้เยอะขึ้น มันจะไปยากตรงไหนนะครับ สูตรปุ๋ย ที่ผมเคยบอกนะครับว่าสูตรปุ๋ยสูตรเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหลากสีหลากเม็ดแบบนี้นะครับ ตัว สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ตัวจำเป็นต่อรากก็จะมีลักษณะเม็ดแบบนี้นะครับ ฉะนั้น ก็ต้องอธิบายก่อนว่าปุ๋ยรอบหนึ่งเนี่ย เราจำเป็นต้องใส่ยูเรียผสมสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนปุ๋ยรอบที่สองเนี่ย เราก็ยังต้องใช้ยูเรียผสมสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่รอบที่สามล่ะ รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับ ที่ผมจะผสมอยู่ใช่ไหม คำถามคือรอบที่สามเนี่ย ตัวยูเรียเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องใช้ไหม ผมก็บอกก่อนว่าถ้าดินดีนะครับ ดินดี ดินปรับปรุงดี ดินบำรุงดินดี ข้าวงามใบเฟื้อใบงอนะครับ ก็คือใบบิดใบงอแล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่ยูเรียในรอบที่สาม แต่คุณซื้อ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ มาสองลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สองลูก หรือจะซื้อ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ มาหนึ่งลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สองลูก ก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่ใช้ยูเรีย เนื่องจาก ยูเรียจากปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ กับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ เนี่ย มันเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของรากต้นใบอยู่แล้วนะครับ ยูเรียไม่มีความจำเป็น แต่ทำไมรอบสามรอบนี้ผมถึงใช้ยูเรีย ก็เพราะว่าข้าวเนี่ย ของผมในฤดูหนาวรุ่นนี้มันไม่โตนะครับมันออกแบบแจ๊ๆแกนๆแล้วใบมันก็ตั้งตรง ไม่ได้เป็นลักษณะใบเฟื้อใบงามหรือไหลเกินไปผมถึงได้เอายูเรียเข้ามาใส่ในรอบที่สามนะครับฉะนั้นก็แปลว่าปุ๋ยผมใช้สูตรนี้ตั้งแต่รอบที่หนึ่ง ยันจนถึงรอบที่สาม นะครับ โดยใช้สูตรดังนี้เลยสี่สิบหกนะครับสิบห้า ห้า ยี่สิบแล้วก็สิบหก ยี่สิบ ศูนย์แล้วก็สิบห้า ห้า ยี่สิบถามว่าได้สูตรอะไร ผมก็ไม่รู้ครับได้สูตรอะไรเพราะว่าผมไม่ได้มานั่งเอาตัวเลขโทรศัพท์มานั่งคิดว่า มันจะต้องได้สูตรนู้นสูตรนี้สูตรนู้นสูตรนี้ ผมไม่คิดผมคิดแต่ว่าผมเอาสูตรยูเรียสูตรสูตรสูตรมาผสมรวมกันแล้วก็เอาไปหว่านในนาพื้นที่สิบสี่ไร่โดยใช้จำนวนสี่กระสอบ อย่างเงี้ยหรือเอาสี่กระสอบที่ผสมเสร็จแล้ว แบ่งไปหว่านห้าไร่หนึ่งลูกอย่างเงี้ยแล้วข้าวเป็นยังไงดีไหมผลผลิตดีไหมก็ติดตามผลงานต่อไป ถ้ามันได้ไร่ละตันได้ไร่ละตันกว่าก็แปลว่าใช้ปุ๋ยน้อยแต่ผลตอบรับดีเราก็ เลือกใช้ปุ๋ยสูตรเดิมใน ฤดูถัดไปหรือรุ่นถัดไปที่เราทำ เข้าใจตรงนี้นะครับฉะนั้น คุณจะเติมตัวไหนไปก็ได้แต่เราให้คุณมองใบข้าวเป็นหลักอย่างเช่นคุณบอกว่าเราอยากจะใส่ยูเรียสองลูกใช่ไหมอ่าคุณอยากจะใส่ยูเรียสองลูกถ้าใบข้าวมันงามดินคุณมันดีคุณจะใส่ไปทำอะไรต้องสองลูก คุณเอาสิบหก ยี่สิบ ศูนย์เอาสิบห้า ห้า ยี่สิบไปใส่ไม่ดีกว่าเหรอทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าตัวยูเรีย มันคือทำให้พืชเนี่ยสงเคราะห์แสงเจริญเติบโตได้ดีเร่งต้นให้มันสูงและยูเรียเป็นตัวที่นำพา ธาตุอาหาร สารตัวนี้ถูกไหมอ่ะยูเรียเนี่ยไอตัวสิบห้าเนี่ยมันเป็นตัวที่นำสารอาหารสองตัวนี้ไปเลี้ยงอยู่แล้วถูกไหมแล้วผมบอกว่าดินมันดี ข้าวมันงาม ตัวหน้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เอาไอ้สองตัวนี้ไปให้มันแบก นะครับก็มันงามนี่มันงามมันสูงมันยาวมันดีไปหมดอ่ะคือใบมันเฟื้ออยู่แล้วก็ เอาไปสิเอาไอ้สองตัวนี้ไปบวกเพื่ออะไรเพื่อให้ไอ้ตัวยูเรีย มันไม่มีปัญญาเอาไปได้หมดไง เข้าใจตรงนี้คือแต่ถ้าข้าวไม่ดีข้าวไม่ดีคุณไปใส่อยู่สองตัวโดยที่ไม่เติมยูเรียเลยเนี่ย คราวนี้มันก็จะแบกไอ้สองตัวนี้ไม่ไหวเราเลยต้องเติมตัวหน้าเข้าไป เข้าใจไหมครับเติมตัวหน้ายิ่งเยอะไอ้ตัวกลางกับตัวท้ายก็ยิ่งเอาไปใช้ได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกลางตัวท้ายนะครับ ธาตุรองต่างๆที่คุณฉีดพวกซิงค์สังกะสีแมกนีเซียมอะไรพวกนี้มันก็เอาไปใช้ได้หมดเพราะว่ามันต้องใช้ตัวยูเรียนะครับผมเคยอธิบายไว้ในคลิปแล้วว่ายูเรียมันก็เหมือนรถ นะครับคุณมีรถบรรทุกอยู่หนึ่งคันนะครับรถบรรทุกของคุณมันจะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ก็แล้วแต่ดินนะครับดินก็เปรียบเสมือน พื้นที่หรือเงินนะครับอธิบายง่ายๆดินก็เหมือนเงินนะครับคุณมีเงินในกระเป๋าเยอะคุณก็สามารถซื้อรถคันใหญ่ๆได้เมื่อคุณมีรถคันใหญ่คุณก็สามารถแบกน้ำหนักแบกผลผลิตไปได้เยอะ ผลผลิตคุณก็ตอบได้เยอะได้เงินกลับมาเยอะอ่ะเข้าใจยัง ฉะนั้นยูเรียมันก็เหมือนรถนะครับ ดินมันก็เหมือนเงิน นะครับคุณมีดินดีนะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีรถบรรทุกที่คันใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพื่อไปบรรทุกไอ้สองตัวนี้ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวผสมเสร็จก่อนนะครับการผสมก็เหมือนบอกนะครับ ยูเรียก็ตักให้มันเยอะหน่อยสูตรก็ตักน้อยๆนะครับแต่ผมผสมแนวเนี้ย ใครมีกระบะปูนมีกระบะมีผ้าใบอะไรคุณก็ผสมในนั้นก็ได้ง่ายดีแต่ผมมีแค่กระสอบกับขันใบเล็กๆนะครับใบหนึ่งเนี่ยกระป๋องเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับกระป๋องเล็กๆอย่างเงี้ย ก็ผสมแบบนี้แหละนะครับกันเองก็เดี๋ยวเช็คเอา ไปเดี๋ยวผมผสมเสร็จก่อนก็เดี๋ยวมาสรุปให้ดูว่ามันได้กี่กระสอบนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปหว่านแล้วเดี๋ยวไปดูลักษณะข้าวกันว่าทำไมถึงใช้สูตรเหล่านี้ ขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีครับมาถึงแล้วนะครับแปลงที่เราจะมาหว่านปุ๋ยนะครับแค่นี้นะครับปุ๋ยที่เราใช้นะครับ นี่สิบห้า ห้าห้ายี่สิบนะครับบวกกับสิบหกยี่สิบศูนย์แล้วก็ตัวสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับก็ตามคลิปตั้งแต่ต้นคลิปเลยการผสมนะครับเราก็จะมาหว่านนะครับประมาณสองเป้นะครับหมดนี่นะ ที่เราจะมาหว่านนะครับสองเป้ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้าวกันนะครับนี่นะครับลักษณะข้าวที่ หว่านในช่วงฤดูหนาวนะครับสภาพข้าวก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ นะครับนี่นะครับสภาพข้าวเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีเหลืองเหลืองส้มส้ม ตามสภาพนะครับอันนี้ข้าวอายุสี่สิบวันนะครับ เรามาหว่านข้าวหลังจากเราใส่น้ำนะครับ เห็นไหมครับว่าข้าวฤดูหนาวมันจะมีลักษณะ แจ้แคะแกนไม่งามเราถึงได้ใส่ยูเรียนี่ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องเติมยูเรียนะครับถ้าแบบถ้าเป็นแบบใต้ต้นไม้อย่างนี้ไม่ต้องเติมยูเรียครับอย่างนี้เรียกว่างามแต่อันนี้มันแจ้ครับมันแจ้ นะครับมันก็จะออกแจ้ๆประมาณนี้นะครับลักษณะข้าวนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับเราก็เลยจะใช้ปุ๋ยสูตร คือความหมายง่ายๆนะครับผมหว่านปุ๋ยสี่รอบนะครับรอบละสิบถึงสิบห้ากิโลนะครับ นี่คือสูตรของผมหว่านปุ๋ยสี่รอบนะครับใส่ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แต่ สุดท้ายแล้วผมก็ใส่ไร่ละลูกนะครับอยู่ดีนะครับก็คือไร่ละห้าสิบกิโลนะครับหรืออาจจะเกินนิดๆนะครับ แต่ผมจะใช้การใส่น้ำนะครับใส่น้ำเติมน้ำแล้วก็หว่านปุ๋ยฉีดยาใส่น้ำเติมน้ำหว่านปุ๋ยฉีดยานะครับการหว่านปุ๋ย เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเรามาฉีดยาข้าวจะกระตือรือร้นในการดูดน้ำแล้วก็กินปุ๋ยเราดีขึ้นนะครับเหมือนการฉีดกระตุ้นนะครับโอเคนะครับป่ะเดี๋ยวผมก็ไปหว่านให้เสร็จก่อนนะครับลักษณะข้าวก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าสูตรปุ๋ยผมมันจะไม่เขียวไม่งามนะครับ จะออกลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ